สำหรับผู้ชายราศีกุมภ์นะครับเขาบอกว่า ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดนะ ที่เกินอายุนะครับนะจึงดูเหมือนเป็นคนแก่เกินวัยนะครับแล้วก็เป็นผู้ใหญ่เกินตัวนะผู้ชายราศีกุมเนี่ยนะมักเกิดมาเนี่ยนะชีวิตต้อง ดิ้นรนต่อสู้นะครับเพราะว่าดวงชะตามันบ่งชัดเจนมากนะครับนะดวงชีวิตคู่ดวงชีวิตของคุณเนี่ยนะครับนะกว่าจะได้อะไรมาสักอย่างเนี่ยโอ้เขาเรียกว่าทำกันหืดขึ้นคอกันเลยทีเดียวนะครับนะ คุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีความ ช่างกังวลนะครับนะจึงมักจะวิตกจริตได้อยู่ง่ายๆนะครับแล้วก็เมื่อเป็นคนที่กังวลเนี่ยนะ มากังวล มากๆเนี่ยนะครับผู้ชายราศีนี้เนี่ยจึงเครียดกว่าผู้ชายราศีอื่นๆนะครับนะต้องพยายามฝึกนะทางธรรมะ <laughs> หาสมาธินะเออเขาบอกว่าใจคุณจะได้พักบ้างนะครับนะ ผู้ผู้ชายอย่างคุณเนี่ยนะ เออ เขาเรียกว่ามักจะได้เอ่อ มัก ความใหญ่มักความใหญ่ความโตว่ากันอย่างนั้นนะเอ่อคิดถึงอนาคตนะแล้วก็มักมองการไกลนะครับคุณเองเนี่ย จึงเป็นคนที่มีการวางแผนในการดำเนินชีวิตเนี่ยนะครับนะอย่างดีนะครับหรืออาจจะเป็นคนที่ดูแล้วเนี่ยออกเป็นคนที่ดูเงียบขรึมนะแต่หากว่า ถ้าถึงอารมณ์เนี่ยนะที่อยากจะเมาส์อยากจะมอยเนี่ยนะครับเขาบอกว่าโอ้โหบอกได้เลยเนี่ยว่าจ้อก็จ้อไม่หยุดเลยทีเดียวนะครับ ด้วยความเป็นคนที่ช่างกังวลและก็คิดมากเนี่ยจึงพลาดโอกาสทองของชีวิตเนี่ยหลายครั้งหลายหนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือว่าการลงทุนแล้วก็โชคลาภเนี่ยก็ตามแต่นะครับ บางทีเนี่ยนะการแก้ชีวิต ก็ค้นหา แล้วก็บกพร่องตรงไหนนะก็บอกว่าคุณเองเนี่ยถ้าอยากจะแก้ไขชีวิตเนี่ยนะครับก็ พึงค้นหาว่าตัวเองเนี่ยบกพร่องตรงไหนนะแล้วก็พยายามเนี่ยที่ ทำให้ชีวิตเนี่ยนะครับปรับจิตปรับใจเนี่ยนะ กันใหม่นะครับให้ลงตัวนะครับเส้นทางในชีวิตนะการงานของผู้ชายราศีกุม ด้วยตัวคุณเองเนี่ยบางทีเนี่ยเจอสถานการณ์เนี่ยก็อาจจะ ไม่กล้าตัดสินใจนะหรือว่าแบบไม่กล้าฟันธงอะไรเนี่ยนะครับคุณเองเนี่ยก็ จึงไม่ได้ นะหัวใจลูกน้องนะครับมามา มาทำงาน นะครับแบบไม่ไม่ได้ใจลูกน้องนะว่ากันอย่างนั้นนะครับนะเพราะว่าบางทีเนี่ยคุณเองทำงานเนี่ยยึดในรูปแบบมากจนเกินไปนะครับก็เลยไม่ทันสถานการณ์นะครับนะเมื่อบางทีเนี่ยเมื่อชีวิตของคุณกำลังก้าวหน้าเนี่ยนะครับ ผู้ชายราศีนี้เนี่ยนะครับนะนะมักจะเป็นคนที่กลัวเสียฟอร์มนะครับ หากว่าตัวคุณเองเนี่ย ได้พบเจอกับปัญหาปัญหาเนี่ยนะครับก็ ถ้าอยากจะไปขอความช่วยเหลือจากใครคุณเองก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะหรือว่าไม่ควรอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะเป็นความคิดที่ ไม่ถูกนะก็บอกว่าคุณเองถ้าว่ามันมีปัญหาปัญหาอะไรเนี่ยก็ มีคนคอยช่วยเหลือนะมีผู้ใหญ่อุ้มชูด้วยเนี่ยก็จะจะดีนะครับจะจะลงตัวนะครับเพราะเขาบอกว่าการที่มีใครช่วยเหลือเนี่ยมันดีกว่าเยอะนะครับนะชีวิตการทำงานของคุณเนี่ยนะหากว่ารับราชการหรือว่ารับจ้าง บริหารองค์กรเนี่ยนะก็จะก้าวหน้าและรุ่งเรืองนะครับแต่คุณเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ร่ำรวยอย่างที่ คนอื่นๆเป็นกันนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ รักษาผลประโยชน์ให้คนอื่นเนี่ยรวยอย่างเดียวนะครับตัวเองก็บอกว่าโอ้เฮ้ยอะไรก็ได้นะครับนะงานในชีวิตราชการเนี่ยนะ อย่างไรก็ตามเนี่ยคุณเองต้องสร้างบารมีนะ เพื่อช่วยอุดหนุนนะหรือว่าให้ มีการสนับสนุนจากลูกน้องบ้างนะครับชีวิตของคุณถึงจะก้าวหน้านะครับอย่าจับผิดบริวารหรือว่าคนร่วมหุ้นทำงานจนเกินไปเพราะว่ามันเองก็จะสร้างความเครียดให้กับคนอื่นเนาะยังไงก็เบาๆตรงจุดนี้สักนิดหนึ่งนะครับผู้ชายราศีกุมเนี่ยนะหากทำงานเกี่ยวกับธุรกิจนะทางการเงินหรือกับการติดต่อต่างประเทศเนี่ยนะครับนะหรือว่าการท่องเที่ยวโรงแรมหรือว่าอุตสาหกรรมเนี่ยนะหรือว่าเกี่ยวกับพวกการบริหารเนี่ยจะดีมากๆเพราะว่าการลงทุนในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ ในธุรกิจดังกล่าวเนี่ยมาแรงกว่าด้านอื่นๆนะครับเพราะว่าคุณเป็น คุณเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นนักวางแผนหรือว่าเป็นคนที่จับเสือมือเปล่าขายความคิดได้เพราะว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่สมองดีนะครับนะจะเห็นบ่อยๆนะครับว่า หนุ่มๆหรือว่า ผู้ชายราศีกุมเนี่ยนะเป็นคนที่ นิยมทำงานในแวดวงคนดังนักการเมืองหรือว่าผู้ที่มีชื่อเสียงนะครับนะคุณเองก็จะได้บารมีเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ผู้หญิงในฝันของผู้ชายนะอย่าง หนุ่ม นะราศีกุมเนี่ยก็บอกว่าคุณเองเนี่ยลักษณะเนี่ยนะครับเป็นคนที่ระเบียบจัดมากนะเป็นคนที่ ไม่ค่อยดูแลตัวเองนะครับมุ่งแต่งานนะครับเป็นคนที่เงียบขรึมนะจึงมักชอบคนนะที่หวานหวานนะหรือว่าเจาะเจาะแจ๊ะแจ๊ะนะหรือว่าชอบคนที่เอาใจเก่งนะครับอ่า สาวๆที่อยากจะกระชากใจนะหนุ่มราศีกุมเนี่ยนะต้องดูว่าตัวเองเป็นคนที่เอาใจเก่งด้วยหรือเปล่านะครับนะเดี๋ยวจะมีปัญหาครอบครัวเกิดขึ้นตามหลังมานะครับ คุณชอบผู้หญิงที่มีน้ำใจและเป็นคนที่อาทรเก่งเพราะคุณเนี่ยเอาแบบมาอย่างก็เรียกว่าคุณมักจะชอบอะไรที่คล้ายๆแม่ของคุณเองนะ อ่า แล้วก็มักจะยึดความแบบความเป็นแม่เนี่ยนะมาอ่าเป็นแนวทางเนี่ยนะครับในเรื่องของการหาภรรยานะครับผู้ชายราศีนี้เนี่ยนะชอบผู้หญิงที่กล้าคิดนะกล้าแสดงออกแล้วเป็นคนที่ไม่ซ้ำเติมนะยามที่หนุ่มราศีกุมเนี่ยนะล้มเป็นอันขาดนะครับใครเผลอไป ไปไปซ้ำเติมเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหเกิดปัญหาร้าวรานนะครับมีอาจจะมีปัญหากันได้นะครับนะผู้หญิงในฝันเนี่ยนะตามพลังดวงชะตาเนี่ยเป็นคนผิวขาวมากกว่าผิวดำนะครับนะอ่าเขาบอกว่าแต่ก็ไม่ได้ขาวจั๊วปัวปังแบบพวกแหมสาวงิ้วนะพอกหน้ามาขาวโบ๊ะขนาดนั้นก็คงจะไม่ใช่นะครับแต่ก็เป็นฟิลผิวขาวนะครับนะ นะคุณชอบผู้หญิงเนี่ยหรือว่าชอบคู่ครองที่ร่างเล็กกว่านะครับนะอ่าแล้วมองนะ ดูมีเสน่ห์นะครับนะที่ดวงตาแล้วก็ริมฝีปากนะครับชอบคนที่มีความกระฉับกระเฉงและเป็นกันเองกับคนรอบข้างนะอายุมากกว่า นะหรือน้อยกว่าเนี่ยนะไม่เกี่ยวนะครับแต่ก็ไม่เคยเขาเรียกไม่เกี่ยงเออแต่ก็ไม่เคยก็แล้วก็ไม่ไม่ห่างกันเกินไปนะครับไม่ห่างกันเกินเจ็ดปีนะครับนะจึงจะอยู่กันแบบแหมเป็นเรียกว่า ดวง เกื้อกูลและอุปถัมภ์ซึ่งกันและกันนะครับนะดวงความรักนะพบคู่แท้ของ หนุ่มๆนะหรือผู้ชายราศีกุมเนี่ยนะครับ นะก็บอกว่า คุณเองเนี่ยเป็นคนที่วาดอนาคตเนี่ยมามั่นคงนะจึงคิดเรื่องการแต่งงานนะอ่า เขาบอกว่าสาวบางคนเนี่ยอาจจะรำคาญว่าโอ้โหรอนานจนเกินไปนะครับเพราะว่าคุณเป็นคนที่ชัดเจนนะเมื่อแต่งงานนะครับทุกอย่างนะที่เคยเที่ยวเล่นจะต้องหยุดหรือเบาลงนะครับเมื่อมีครอบครัว นะ ผู้ชายราศีกุมเนี่ยจึงมีการแต่งงานในช่วงอายุที่ดีเนี่ยดังนี้นะครับก็จะเป็นช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง นะครับ ถ้าช่วงนี้แต่งงานแล้วเนี่ยนะลูกหลานเนี่ยจะร่ำรวยในอนาคตนะครับนะถ้าช่วงที่แต่งงานช่วงอายุ สามสิบห้า จนถึง สามสิบแปด ปีเนี่ยนะแต่งงานแล้วเนี่ยบั้นปลายชีวิตเนี่ยจะสุขสบายนะครับแล้วก็การงานเนี่ยมั่นคงร่ำรวยนะเห็นได้ชัดเจนมากนะครับหากแต่งงานก่อนหน้าอายุ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับมักจะพบเจอกับปัญหาเนี่ยอยู่บ่อยครั้งนะครับนะในชีวิตคู่นะเขาบอกว่ามันจะเหนื่อยใจนะครับนะเพราะว่า มีความกดดันที่เกิดขึ้นนะภายหลังในเรื่องการร่วมกันใช้ชีวิตนะครับสำหรับนะผู้หญิงที่เป็นคู่แท้ของชายราศีกุมเนี่ยนะครับนะลองดูตำนาเขาเรียกว่าตำราเขาจะบอกว่ามักจะมีชื่ออักษรผสมด้วยพยัญชนะดังนี้นะครับนะอ้ออ่างพอพานรอเรือชอชิงสอเสือวอแหวนนะครับเป็นดวงคู่ที่เสริมชะตากันเป็นอย่างมากนะครับสำหรับหนุ่ม ราศีกุมนะครับอ้าวตรงไม่ตรงยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับก็ยังไงก็ขอขอบพระคุณนะที่แวะเวียนมารับชมคลิปนะครับขอบคุณจากใจครับผม